สวัสดีครับวันนี้เรามาชมวัว ท้องใกล้คลอดนะครับผมลักษณะวัวที่ใกล้คลอดนะครับดูนะครับนมก็จะตั้งเต้านะครับผม นมก็จะเต่งตึงนะครับผมท้ายก็จะ ยุบนะครับผมท้ายเริ่มยุบนะครับเนี่ย ท้ายนางเริ่มยุบแล้วนะครับผมเห็นไหมครับช่วงช่วงช่วงตรงนี้ก็จะยุบนะครับผม แล้วก็เนี่ย ก็จะบวมขึ้นนะครับ ชิมิก็จะรู้สึกว่าบวมขึ้นนะครับผม นางใกล้คลอดแล้วนะครับผมอีกไม่กี่วันนางก็ จะคลอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วจะได้ลุ้นแล้วนะครับผมว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม มีลุ้นแล้วนะครับตอนนี้ ก็รอดูอีกสักประมาณ ครบกำหนดอีกสิบกว่าวันเนี่ยนะครับครบกำหนดคลอดนะครับผม จะครบ สองร้อยแปดสิบห้าวันนะครับผมอีกสิบวันนะครับผม ก็รอดูนะครับจะได้ลุ้นว่านางจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม ดูลักษณะนมก็ ตึงแล้วนะครับเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับผม น้องอายุยัง น้องอายุเออสองปีแล้วครับผม ครบสองปีพอดีนะครับผม ได้ลูกตัวแรกนะครับผม รอติดตามชมผลงานของน้องนะครับว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผมท้องกับเรดคิว สี่สามห้านะครับผมท้องกับเรดคิวสี่สามห้าเรดคิวตัวสีแดงนะครับผมพ่อสีแดง แต่นางเป็นบัวเป็นบัวสีน้ำตาลน้ำตาลไหมนะครับน้ำตาลแบบออกออกน้ำดำนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่า ลูกจะออกมา ลักษณะ แบบไหนนะครับสีแบบไหนนะครับ อืมเนี่ยโดยที่นางเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับผมท้องก็เลยไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม ไม่ได้ใหญ่มากก็มารอลุ้นดูนะครับว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม อันนี้กำลังเลียน้ำตาล เกลือแร่อยู่นะครับผมกำลังเลียเกลือแร่อยู่ นะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับผม เนี่ยเป็นวัวลักษณะของวัวใกล้คลอดก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม เมื่อใกล้ คลอด ประมาณ ประมาณอีก อาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะคลอดนะครับนมเขาก็จะเริ่มตั้งเต้านะครับท้ายก็จะเริ่มยุบนะครับผม ลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม ผู้หรือเมียนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ฝากติดตามนางด้วยนะครับผม นางเป็นลูกของรอน นางเป็นลูกของ รอนโก้นะครับผม ห้าสามเก้านะครับ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมดูนะครับว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียก็ คงจะลุ้นอีกไม่กี่วันนี้แหละครับผม ดีไม่ดีก็จะไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ได้ซ้ำไปนะครับผมเพราะลักษณะ นมที่ตั้งเต้าและท้ายก็เริ่มยุบนะครับผมก็ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ ท้ายนะครับผม